นี่คือกลุ่มเด็กผู้ชายในวัยเดียวกัน<อ>เด็กโตเด็กคนนี้ชื่อแนกฟันผุป่วยไม่สบายนอนอยู่ที่โรงพยาบาลลูกี่ฉันป่วยอยู่อะค่ะแล้ิฉันจะรีบไปทำง,งานทันทีเลยนะคะตายแล้วลูกแม่อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้แนกป่วยไปดูกันเมื่อก่อนแม่พยายามจะแปลงฟันให้แนกไม่นะนี่หน บอกอะอะไรนะอ๋อนักไม่แปลงแม่ก็ยอมนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แนักป่วยไม่สบายเพราะว่าการแปลงฟันให้ลูกตั้งแต่ซี่แรกมีส่วนช่วยให้ลูกโตไวแข็งแรงฉลาดรักลูกต้องแปลงฟันให้ลูกตั้งแต่ซี่แรกลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรก